ถ้าทุกเรื่องเราเริ่มต้นจากการที่เราห้ามมองเราถูกก่อน
อืม
แล้วเขาผิดก่อนแล้วเราสามารถจะถกเถียงกันในความคิดได้ไหม
อืม เราคิดยังไง
อืม
ผมคิดอย่างนั้นผมว่าเรื่องนี้มันควรจะเริ่มแบบนี้ก่อน
อืม
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss
คือประเด็นนี้เคยถามชาวโซเชียลละให้เขาเลือกชีวิตการทำงานว่าถ้ามันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างเงินดีกับเพื่อนดีเนี่ย กลายเป็นว่าคอมเมนต์เนี่ยเทไปทางเงินดีฮะในยุคนี้ พี่โค้ดมองไงครับเรื่องนี้
ไม่แปลกเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าคนยุคใหม่อ่ะจะมีความคิดที่ชั่วโมงการทำงานเป็นชั่วโมงการทำงานที่ที่ที่ชัดขึ้น
อืม อืม
ผมว่าคนเดี๋ยวนี้เขาจะแยกว่าเวลาทำงานเนี่ยเขาทำงานเขาทำเต็มที่
งานคืองาน
หมดเวลาก็หมดแล้วเขาก็สามารถมีสังคมซึ่งจริงๆผมว่าผมเห็นด้วยด้วยซ้ำ
อืม
ที่ที่จะเป็นแบบนี้ก็ก็ถ้าจริงๆได้สองอย่างก็ดีนะครับ
ครับ อืมอืมจริงฮะ
ได้อย่างหนึ่งก็ก็ถือว่าเลือกถูกแล้วก็เงินแล้วก็เพื่อนก็ไปหาข้างนอกแต่
อืม อืม
อืม
จริงๆผมว่าก็จะยิ่งดีกว่านะถ้าเราดันเป็นคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นแล้วมันดีขึ้นผมว่ามันก็คือเรามีเรามีอะไรที่มันนั่นนะไม่ต้องเข้าไปห้ามหันกันให้ตาย
เออ อืมอืม อืมอืมอืม
อืม
แต่ก็ว่าไม่ได้เพราะบางองค์กรหรือบางรูปแบบงานก็ต้องเข้าไปห้ามหัน
อืม อ่าจริงฮะ
ก็อันนี้ก็ผมก็ไม่กล้าไปลงรายละเอียด
อืม
แต่ถ้าถามผมก็คือแล้วแต่ทุกท่านอยู่แล้วครับเพราะว่า
ครับ
ความความชัดเจนเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
คือผมอาจจะไม่อยากให้คนไม่ชัดเจนมากกว่าเช่นเฮ้ยเข้าไปแต่อยากได้เงินแต่ก็ไม่ไม่มีมีเพื่อนอยากได้คือผมว่าเราต้องชัดเจนในตัวเอง
อืม
อืม
ซึ่งผมว่าคนเดี๋ยวนี้ก็จะชัดเจนตัวเองมากขึ้น
ครับ
โอ้จริง อืม
บางอย่างก็ชัดเจนเรื่องเงินแต่มันไม่ได้ก็มีนะพี่มันแค่ได้เพื่อนมาแทน
ก็ยังดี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 
<laughs> ก็ยังดีเออก็ยังดี
ก็มันแสดงออกชัดเจนแล้วนะ
ก็ยังดี
เราแสดงมาหลายปีแล้วด้วยพี่พศเออมันเออ
ใช่ใช่ใช่ฮะ แต่ก็ยังดีที่มีเพื่อนที่ดี
ครับผม
ดี
ไม่รู้ดีหรือเปล่าด้วยนะ
พยายามหาที่ที่จะให้เงินก็ไม่มีเออ
ไม่มี
ก็เลยต้องอยู่กับเพื่อนตรงนี้ฮะ
ใช่ใช่
อีกประเด็นหนึ่งที่เราโพสต์ในโซเชียล ซึ่งจริงๆ ค่านิยมเรื่องตรงนี้มันมันค่อยๆ ถูกถกเถียงกันไปในอีกมุมมองอื่นๆ อีกเยอะเลยในยุคสมัยนี้นะครับ เรื่องของการทดแทนบุญคุณพ่อแม่ อย่างเช่นเงินเดือนเดือนแรก มองยังไงครับเรื่องนี้ว่าเงินเดือนเดือนแรก เรายังให้พ่อแม่กันอยู่ไหมอืม
ผมว่าสังคมเราอะตามอเมริกันประมาณนึง
อืมอืม
คือผมไม่ได้หมายว่าตามในแง่ของเราไปตามเดินตามตูดเขาไม่ใช่นะครับแต่ว่า
อืม
ต้องยอมรับว่าเทรนด์หรือกระแสหรือความคิดมันตามกันอยู่
อืม
อันนึงที่ผมอยากให้ฟังคือผมอยากให้ถ้าทุกเรื่องเราเริ่มต้นจากการที่เราห้ามมองเราถูกก่อน
อืม
แล้วเขาผิดก่อนแล้วเราสามารถจะถกเถียงกันในความคิดได้ไหม
อืม เราคิดยังไง
อืม
ผมคิดอย่างนั้นผมว่าเรื่องนี้มันควรจะเริ่มแบบนี้ก่อน
อืม อืม
พอบอกว่าเรื่องการให้เงินคุณพ่อคุณแม่
อืม
มันจะมีโอ้โหต่างกรรมต่างวาระในโลกโซเชียลหรือชีวิตของเราที่เอาบริบทจับก้อนนี้มานะ
อ่า
แล้วคนก็มีประสบการณ์กับเรื่องนี้มาคนละหย่อมหย่อมหย่อม
อืม
บางคนก็เข้าใจมันถ่องแท้บางคนก็ได้หย่อมหย่อม
อืม
แต่คุณก็เอามาศาสตร์แล้วมันก็เหมือนที่คอมเมนต์มาเพราะทุกคนได้หย่อมความคิดไม่ต่างมันต่างกัน
ครับ อืม
อืม
อ่า
ครับ
บ้านแต่ละบ้านก็เลี้ยงไม่เหมือนกัน
อืม
ความรู้สึกที่มีต่อพ่อแม่ก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือต้องฟังครับ
อืม
และอย่าตั้งว่าเราถูกผมว่าเรื่องนี้ต้องต้องคิดอย่างนี้ให้ได้ก่อน
อืม
พอเราคิดอย่างนี้กลับมาถามประเด็นเนี้ย
อืม
ผมก็จะมีสิทธิ์พูดละคือผมว่ากตัญญูมันเป็นคำที่ถูกปลูกฝังมาในยุค หนึ่งนะ
อืม
อืม
ปัจจุบันกตัญญูสำหรับสำหรับผมเป็นคำที่สวยงาม
อืม
ผมถามคำหนึ่งดิถ้ามีคนหนึ่งที่เขาเป็นพ่อแม่เราอะ
อืม
เขาเลี้ยงเราดีเขาอยู่กับเราเหมือนเหมือนเพื่อนอะ
อืมอืมอืม
เขารักเราแล้วเขาแก่เฒ่าไป
อืม อืม
เขาไม่มีแรงการดูแลชีวิตเขาหาเงินไม่ได้เราดูแลเขาได้
อืม
ครับ
เหมือนที่เขาดูแลเรา
อืม
มันกตัญญูก็กลายเป็นคำสวยงาม
อืม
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 มันก็เป็นเรื่องที่ดีละ
ครับ
อืม
ถูกไหมผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเป็นแบบนี้
ครับ
ครับ
อืม
แต่อยากให้คำนี้เป็นคำที่สวยงามสิ
อืมอืมใช่
ผมว่าเราเป็นสังคมที่ในความดัดจริต ก็มีความเอื้อเฟื้อมีความอาทรกันมีความ
อืม อืม
ถ้อยทีถ้อยอาศัยอยู่กัน
เห็นใจกัน ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอกลับมามองประเด็นเนี้ยเรื่องนั้นก็เรื่องนึงแม่จะไปจิกหัวลูกบอกว่าต้องมาต้องมาทำให้ฉันก็คงไม่ใช่
อืม อืม อืม
อืม
ผมว่าบางทีก็ไม่ใช่ว่าเห็นแม่บางคนทำบางอย่างแล้วรู้สึกว่าโอ้มันไม่ใช่อ่ะผมเห็นผมว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะหรือบางทีลูกจะสุดโต่งไปว่า จบละฉันไม่เอามันมันไม่ได้แล้วผมว่าแค่ความเป็นครอบครัวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อืม
ครับ
คุณไปหาสูตรสำเร็จของคุณดีกว่า
อืม
ว่าอะไรที่มันดี
อืม
อืม
ครับ
แต่ผมก็ไม่อยากให้กลายเป็นสุดท้ายคำว่ากตัญญูกลายเป็นคำที่ โหโรแมนติกเกินไปจนอะไรผมว่าสุดท้ายคือเขาเลี้ยงคุณมาเขาให้การ
อ่า อืม
อืม
ศึกษาเขาให้เงิน
อืม
บางคนอ่ะอย่างพี่เผือกพี่เผือกบอกว่าอุ๊ยเรารับงานเยอะ
อืม
ส่วนหนึ่งอย่างพี่อาร์ตก็เป็น
ครับ
อืม
ส่วนหนึ่งในใจลูกนะ
ก็เพื่อลูก
อืม
อืม
ใช่
ถูกไหม
ใช่
แค่รู้ก็พอโตไม่เป็นเดชต้องเลี้ยงหรอกแต่
อืม
ถ้าได้รู้ตรงนี้ไปรับรู้ถึงความรักความห่วงใยที่มีก็ผมว่าพอละ
อืม
อืมไม่ต้องพูดถึงตัวเงินหรอก
อืม
ไม่ต้อง
อืม
อืม
พูดหรอกผมว่าเอาแค่นี้ก่อน
แค่รับรู้ผมเคยถามพ่อแม่นะว่าจะเอาเงินเดือนแรกของลูกไหมพ่อแม่บอกว่าแล้วแต่เลยชีวิตลูกจะให้ไม่ให้ก็เรื่องของลูก
ครับ
อืม
แค่อย่าไปตามเมียจนลืมพ่อแม่ก็พอเออน่ารักนะ น่ารั
<laughs>
<laughs> ถูกถูกถูก
กนะ เออเออเออ
เอาจริงผมว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้อยากได้หรอก
อืมอืมอืมให้เงินพ่อแม่หมื่นกว่าบาทไม่สามารถทดแทนบุญคุณได้หรอกครับมันเป็นความภาคภูมิใจแค่นั้นเองอ่
ใช่ ครับ
อ่า
าก็ก็จริงนะทำงานหาเงินมาได้เดือนแรกก็อยากจะให้พ่อแม่บ้าง
อันนี้ก็เป็น
ใช่
อ่า
อ่าตอนเด็กๆก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่ง
เหมือนเหมือนแสดงว่าเฮ้ยดูแลตัวเองได้แล้วนะ
อ่า
แต่อันนึงที่ผมพูดได้คือแต่ที่ผมย้ำทีคืออย่าไปอย่าไปชี้ที่ใครหรือจุดไหนว่าอันนี้แปลว่าเป็นสัจจะนี่นะว่าผิด
ผิด
ดี
ผมว่าอย่านั้นนั้นนะผมว่าจะจะลำบากในการคุยกัน
อืม อืม
ครับ
เงินออกเดือนแรกหมื่นสามสองร้อยให้แม่ห้าพันแม่บอกขาดอีกเจ็ดพันนะที่ยืมไปอ่ะ โหไม่น่า
อันนั้นคนละเรื่องอะตันยูคนละเรื่องกันเออคนละเรื่องกัน
แม่เขาหยอกกันมั้งเขาหยอกกันเออ
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss